อุ้ยต่อยไม้ไปทีนึง พัว มา เอาเกมนี้เนาะ ไม่ได้ยิน เอาเกมนี้น้องมา เลือกปืนก่อนเอาแบบชิวๆชิวๆสวัสดีพี่สวัสดีครับเล่นด้วยได้ไหมครับ ได้ครับได้ เดี๋ยวนะผมดูไมค์ผมก่อนได้ยินด้วยน่าจะได้ยินแหละสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ไหม
วันนี้เดือนนี้ก็ต้องเล่น OP ไปอีกแล้วทั้งเดือน <laughs>
ใช่ไหม เขาชวนไป
คนไหนเอ่ย เราพี่มาวอลแฟร์โอ้โหไม่ได้ แอดมินให้ทำงาน
Choose a battlefield that allows you to showcase your strengths.
อะไรวะอ ยู่ OP อดไปวอ ลแฟร์ครับผมบอกเลย
Remain alert and be on call for emergencies.
เล่นหนูหรือคนจ้ะ
เอาปืนไปนี่แหละปกติแหละแบบ ไม่ต้องแบบตึงมากอะไรเงี้ย
งั้นเอาหนูไปนะจ๊ะ เอาปืนไปด้วย
เหรอ หนูเอาปืนไปเหรอ
เอาไปนิดๆหน่อย
<laughs> โอเค ก็เล่นแบบโหมดง่ายนี่แหละเรามันไม่ได้เก่งนี่
เรามันไม่ได้เก่งอ่ะ
<laughs>
เก่งกี่โมง
เอาเขาเอายูซี่ไปเลย
ไม่เอาอีเหี้ยนี่
เอาไปรูดขาบอท
มึงนี่นะ
<laughs> โอ้ย
สัญญา
ไม่ได้เล่นนานเลยครับผมบอกเลย ลืมไปละ เล่นยังไงเอ่ยวันนี้
ลืมไปแล้วว่าต้องเล่นยังไง
เอาเซต ธรรมดาไปก่อนแล้วกัน
โอ้
ยัง
เออไปฉันเขามีหมวกเขามีอยู่
เฮ้ยเขาอยากจะเอาแอปเปิลไปด้วยดิ
ไม่รู้หมวกเขาอะ
ประเด็น ฮะ โอ้โห หมวก20เองเหรอ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
น้องเขาเปิดไมค์เหรอ
เออ
ผมไม่ค่อยมีตังค์นะพี่
นะ ต้องมานั่งจัดเซตแบบโอ้ หัวจะปวด รูดขาแล้วกันไม่รู้ว่าจะรอดเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเอาแอปเปิลไปแลกด้วย
จริงๆเบื่อโอพีอยู่นะ
เออเล่น3 เดือนติดอ่ะ2 เดือนติดอ่ะ คือแบบโคตรจะเบื่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเลยนะ
สวัสดีสวัสดีครับพี่ไปเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยว เออ น้องเอากระสุน4ไปหรือเปล่าดูดีๆดูดีๆ
ไม่ได้เอากระสุนสี่ไปนะพี่ผมเช็ดเซตฟรีผมเซตฟรี
หรือว่ามันบอกว่าอุปกรณ์แลกกระสุนเกินขีดจำกัดอ่ะ
กูหรือเปล่า
เออผมลืมเอาออกจากเซฟพี่โทษ
เออนั่นแหละ โอ้ <chuckles> ตังค์เหลือ8 ล้านแล้วเลยไม่ถึง8 ล้านแล้วดิ <laughs> ตังค์จะหมดแล้วอ่ะ
ผมเหลือแสนเดียวพี่
แต่ตอนนี้น้องเล่นต่อไม่ได้ละ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวห้องไหว เว้ยกลางคืนคนเยอะดิ
The mission will be accomplished.
เนี่ย
ฉันจะเล่นอะไรดี
ไม่รู้ว่าเล่นมั่วไป <chuckles> เออ เจอคนวิ่งหนีเจอบอทวิ่งใส่อะจังหวะนะ แต่ถ้าเป็น Warfare นี่วิ่งใส่หมดเลย นะ <chuckles> ทำไมแอดมินไม่
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind.
บีบงานให้แบบ เข้า Warfare อะไรบ้างเลย
Complete the mission for rewards.
ไม่เอาแล้ว
Find high-value items
เอาแล้ว Warfare
and extract.
เข้าข้างในนะเถอะ
อือหือ
โอเคเขาอยากลองเอาอูซี่ไปรูดแบบรูดขา แทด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  หนูที่แท้ทรู เอาอูซี่ไปวิ่งรูดขา
Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoop.
ไอ้ เอาแอดมินเลย
Give a heads up before taking any action.
ก็ใบสั่นไป
ไม่เป็นไร ตายเกิดใหม่
ของบอร์ดอะ
<chuckles> รูดขาอย่างเดียวนะ เอากระสุนอะไรมา
กระสุนสอง
กระสุน2
กระสุนเขียว
ไม่จริงๆเยอะอยู่
เฮ้ย
อย่าไปวอกแวกอย่าไปวอกแวก
ใช่ปะวะ
ไป save กันเลย
พี่เจอยิงกันอยู่พี่
โอเคครับ
เออ เข้าแอดมินใช่ปะ
อืม
เราอยู่แอดมินใช่ไหม
อยู่แอดมินแล้วเนี่ย มาเอา save กันเลย
เสียงเหี้ย โอ้ บอทเพียบ
ไปเลยเฮีย เจอบอทเจอบอท
เอาหน่อยเหี้ย 15ให้เลือด
Safe here.
มีแลกแอปเปิลแต่ยังไม่แลกดีกว่า เดี๋ยวรอก่อนแบบ รอแบบเคลียร์คนให้หมดก่อนจะค่อยแลกแอปเปิล
The hunt is on.
ไม่งั้นแบบ ได้ของดีมานี่คือจบ เสียงเหมือนน็อกเลย
ไม่หรอไม่ได้ยิน
เออน็อกไวรอน
ไหนพี่
ไงเริ่มฟังเสียงออกแล้วไง <laughs>
ข้างนอก
ที่ผมบินนกอ่ะ
เออ ถามว่าตรงไหนกันเหรอ ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่เห็น หลอนเหมือนกันนะเนี่ยบางที โอ้ไม่ถึง
ไม่ได้ยินเสียง
ของเขาปะเขาพุ่ง อ่ะ
Let's see where you're hiding.
เป็นไวรอนพุ่งอยู่
เสียง
แล้วพี่
เฮ้ยเจอคนนึง
สองปะ
แล้วสองคนพี่สอง
สอง
สามครบติ
ครบเลยทีนี้
เจออีกตัวหนึ่งด้วย
เขาวิ่งเข้ามาครับ
เหรอ เล็งเลยดิรอเลยดิ
Hostile spotted.
นี่พี่
เข้าไหมเนี่ยเข้าไหม
ในห้องครับ
Enemy marked. All units, airdrops
เฮ้ยถอดมา
บอดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วครับแก๊งบอท
เออเชื่อ
ตีมหลุด
Someone need this?
หมวกมีตรงนี้อันหนึ่งครับ
ให้น้องลุกกันเลย
หมวกสาม
เก็บเลยพี่ผมเก็บ ผมรอเก็บทีหลัง
โอเคครับ พี่รูดก่อนแล้วกัน
ร่างกายที่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตัวนี้ AK12 เก็บไป
Go ahead, little
ตัวพี่
มีกระสุน
guy. I'll keep an eye out.
เฮ้ยเจออีกแล้วอันนี้น่าจะคนละ
เจออีกปะ ไม่เดี๋ยวพี่เอาคุณ
ซีเมนต์ครับ
โอเคครับ
นี่ข้างหน้า
อันนั้นน่าจะขนนะ
สอง โอ้โหห้องสเกนโคตรหลายคน
เดี๋ยวจัดอะ แต่ทำไมมันไม่ยิงนก
Reloading.
เออ
มันไม่รู้ป่ะ
นั่นน่ะดิแต่ปกติเราถ้าเราโดนสแกนเราจะแบบ
เรารู้เลย
เออเรารู้เนาะ เหลือกระสุนแต่รูดขาเนี่ย <laughs>
รู้สึกใจโดนค่ะ
หนาวเปล่าวันนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอทอีกแล้วมั้ง น่าจะแก๊งบอทอีกแล้ว
เออฟังถึง
เฮ้ย
โหแม่ง ไหนวะ
น็อกไปหนึ่งตัวเขาน็อก แก๊งบอทอ่ะ
ไม่หายตัวไม่เจอ ตัวมันมาแค่สอง
น่าจะมาแค่นั้นแหละ เกาะม่วงวะเธอ เอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่อะไม่เอา
Hostiles detected.
ไม่ติดหนึ่ง
ที่หนึ่งเหรอ
ติด
Watch out for the flash.
จับเลย ตรงไหนขวาเหรอ
เออขวาขวา
เอ๊ะถ้าเขาเจอคนเขาจะรอดปะ MP5 ว่ะเธอเอาปะ 50,000
ยังบัตร MP5 ขอเปลี่ยนปืนนี้หน่อย แต่กระสุนเขาไม่เอา
เอาเลย
อะไรอีกบอท
บอท กระสุนแม่งเปลืองจัดออกเลย อ๋อศพนี่มันตกมาข้างล่างได้ไงเนี่ยตะกี้นอนอยู่ข้างบนตกมาข้างล่างเฉย ก็ว่าอยู่แบบกำลังเอ๊ะนอนรูทของ
หมดแล้วมั้ง
น่าจะหมดแล้วล่ะ
เจออีกที่ เพราะเธอไม่เอาเกาะ
ไม่เอา
อ๋อ
เกาะ3รู้สึกว่าน่าจะดีกว่า
The hunt is on.
อันนี้เสียงนก
airdrop มันเหมือนมันตกตรงนี้เลย
ลองไปดูสิ
ตรงมานู่นเลย วิ่งอ้อมหลังก็ได้มั้ง
มีคนเอาไปแล้วปะ
กลัวเหมือนกัน ถ้าไม่มีก็โชคดีหน่อย เฮ้ยปามีดแม่นขึ้นเว้ยปกตินี่ปาไม่โดนไม่ใช่หรอ ทางไหนดี
มีเสียงตีนด้วย
ขวาไหม
ข้างใน
น่าจะบอทแหละบอทเดิน เดี๋ยวแบบ
ไอ้ดอกอยู่ไหน ไอ้ดอกอยู่ไหน
ไล่ดอกปอ
ดักได้
วิ่งมาเอาคนกันไง บอทล้วนบอทล้วน สงสัยตาหน้านี้ต้องลงแบบไอ้นี่ละมั้งแบบรับสุดยอด
ลงไปตายเลย
เจอคนตึงๆหน่อยแบบย่อยของไง
น้องเอาลงไปแล้ว
เอออ๋อเสียงนกเหรอสรุปมันเสียง
เออ
นึกว่าเสียงไอ้นี่
ครับ
น็อก
เฮ้ย
มีสองอุ้ยใกล้ๆเลย
เฮ้ยใกล้ๆเลยนี่หว่า รูดไอ้ดอกผมไปแล้วแน่นอน บอทอีกแล้ว
เจอเหรอ